รสชาติจริงๆมันเป็นยังไง แต่เบียร์เคยกินอ่ะ มันจะออกหวานหวาน
อืม
หวานหวานนัวนัว
ลืมเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมา
มันเหมือนกันไหมคะ ใครรู้บอกหน่อยนะ
อืม
มันเหมือนกันหรือเปล่า หมึกน้ำดำกับหมึกต้มหวาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ มาพอกันอีกแล้วค่ะก็หนุ่ยกับเบียร์ค่ะพี่น้อง มือนี้สิพาพี่พาน้องมากิน หมึกน้ำดำ
ที่พี่น้องบอกว่าเอ๊ะอะไรอ่ะ
เบียร์เรียกว่าหมึกน้ำดำนะคะทุกคน
เมื่อ ถามพี่น้องก่อนเทลงไปก่อนจังสิถามพี่น้อง พี่น้องว่าเพิ่นบอกเขามาว่าเหมือนปลิงดำ <laughs> เอาพี่น้อง
อ่ะทุกคนได้มาจากร้านโคตรแซ่บยโสธรนะคะ สาขายโสธรเนาะร้านประจำนะคะ รอบนี้เบียร์สั่งมาหลายอย่างเนาะก็จะทยอยกินให้ดู <laughs> แต่ว่าอันเนี้ยคืออยากอีหลีเพราะว่าไม่ได้กินโดนจ้ะ
อาเทลงไปก่อน
มาจ้าแซ่บๆร่วมกันจ้า
พี่น้องเบิ้งซอยกันครับ
นี่เขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไร
บอ หมึกผัดน้ำดำ
เออแต่ว่าเราอะเรียกหมึกผัดน้ำดำ
บอบอบาผมเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> รอบนี้อาจสิบ่ดำขึ้นทั้งรอบนั้นเนี่ยแต่รอบนั้นมันดำอยู่นะ
อ่า เรามันเบียร์ไว้นานเป็นเดือนสองเดือนอะ
เหมือนเหมือนเหมือนกันเหมือนกันนะเหมือนกัน
ถึงเอามากินเหรอ ไม่รู้อะทุกคนมาแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
มันแล้วแต่ครั้งมาพี่น้อง เบิ้งลุยเบิ้งตัวใหญ่ๆนี่ตัวว่าเป็นคล้ายๆมือกระต่อย
อืมน่าจะเป็นหมึกกระต่อย
นี่พี่น้อง <laughs> มาพี่น้องมามามา
เป็นไง
อืม
เป็นไงฮะเป็นไงฮะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหูว่าไม่มีอันนี้เดี๋ยวออกก่อน
เออ
โอ๊ยเอียง
หอนโอ้ยตายแล้วเอาเขาซะกันว่าว่ามันไอ้จ้ารถมันเนี่ย
ตกใจมาค่ะทุกคน
รอบนี้เปล่า
ราดแบบนี้เลยนะคะทุกคน
อืม
อุ้ยนะ
แสบคือเขา
มาแซ่บๆด้วยกันค่ะ
จะเอาใส่มันออกเลยนะครับเรื่องกระดูกกระดูกหรือใส่บนนี่เดินเดิน
อืม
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 มันสนุกกันโพด
อืม
แซ่บพี่น้องแซ่บ
ใครอยากลองกินสั่งได้นะคะ
แซ่บพี่น้อง
เขามีขาย
เป็นรสชาติจังไหนยายไพ่ตัว
อืมรสชาติก็จะออกนัวๆเนาะอืม
แซ่บไปแซ่บมัน
รสชาติจริงๆมันเป็นยังไงแต่เบียร์เคยกินอ่ะมันจะออกหวานหวาน
อืม
หวานหวานนัวๆอืม
กินก็ของหวานพี่น้องว้าแต่ว่าลืมเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมา
อืมเฮ้ยทำไมเราไม่เอาน้ำจิ้มซีฟู้ดมา
ลืมมากินเลยไม่เป็นไร
อันนี้เขาก็จะออกแบบออกนัวๆนะคะอืม แต่ส่วนตัวเบย์ชอบ เบย์ชอบกิน ไอ้ไอเนี่ย ไอหมึกน้ำดำ
เนี่ย ครับผม
<laughs> มักกินจ้ะ
มันกินแต่เขาไประยองเนาะกินขนมเตย
แม่นค่ะ พี่เตยกินครั้งแรกคือพี่เตยพากิน
อืม
แล้วก็ติดใจเลย
ติดใจอ่ะ
อืม
ขอบคุณน้องเตยแล้ว
ก็จะเป็นหมึกตัวเล็กๆแบบนี้
มันต้องมีกระดูกเอากระดูกออกเนาะ
ก็ออกสิ
พี่น้องเออเนาะรายการเด้
บางคนก็บอกว่าอะไรนะ หมึกต้มหวาน บางคนก็เรียกหมึกต้มหวาน
แล้ว แล้วทุกคนอื่นมันมันมันคือกันอยู่วะ
ไม่รู้อ่ะ
ยังไม่รู้
มันเหมือนกันไหมคะ ใครรู้บอกหน่อยนะ
อืม
มันเหมือนกันหรือเปล่า หมึกน้ำดำกับหมึกต้มหวาน
เราก็ไม่รู้
อันนี้เราไม่รู้จริงๆ
หูแต่ว่า
รู้แต่ว่า
หูแต่ว่าเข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 าหมักนะมันมัน
รู้แต่ว่ามันอร่อย
พี่น้อง
ลาลาไปอย่างนี้เลย
อืม เขานอนพี่น้อง
ถ้าเป็นเบียร์เบียร์จะชอบออกหวานนิดนึง ความรู้สึกส่วนตัวนะคะ จะชอบออกหวานหวานนัวๆอืม ชอบกินแบบหวานหวานเค็มๆค่ะทุกคน แต่เบียร์ไม่รู้นะว่ารสชาติจริงๆอ่ะ มันเป็นยังไง เนาะ เพราะเราเพิ่งเคยกิน ใครที่
บ่ บ่แม่นไอ้
ใครที่กินประจำคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะคะ ว่ารสชาติจริงๆอ่ะมันมันรสชาติอะไร
อืม เทื่อเทื่อสามเขากินเนาะ
เออใช่
เทื่อที่สามเขากิน
ครั้งที่สามที่เรากิน แต่ไปกินอยู่ที่ทะเลอ่ะมันจะออกหวานกว่านี้
อืม
ใช่ไหม เนาะมันจะออกหวานหวานนัวๆบอกไม่ถูก
อืม ลงตัว
แต่อันนี้เขาก็ทำออกหวานหน่อย น่าจะทำแบบรสชาติกลางๆเนาะ
มันแล้วแต่สูตรร้านใครร้านมัน
เนาะ
บ่เป็นว่า กินร้านนี้หวานล่ะแซ่บแซ่บกินร้านนั้นบ่หวานเลย
อืม
มันแล้วแต่สูตรเด้อพี่น้องเด้อ สูตรพ่อค้า คุกเพิ่นเฮ็ดจังไดเชฟเป็นจังไดก็ซั่น
แล้วจะรสมือบอก บอก
แล้วแต่สูตรของทางร้านอืม ก็มันก็เหมือนกับเราทำอาหารตามสั่ง
อืม
เหมือนกันไหมล่ะ
อืม
มันก็ไม่เหมือนถูกไหม
อ่ะ
เดี๋ยวแต่ลูกค้าอยากกินร้านอะไรแบบ
แล้วแต่ร้านเนาะ
อืม
อืม
ก็กินเบิดเนาะ อืมเนาะอืมพอ
หนวดหมึก
ของอาหารทั้งบ้านเพิ่นน่ะ
อืม
ข้างก็บ่ค่อย รู้ว่ารสชาติ จริงๆแล้วมันเป็นแบบใด
อืม
เพียงแต่ว่า ผมก็น้องเบียร์เมื่อนั้นไปกินก็บิ๊กก็ตั้ง น้องเตยพาไปกิน
อืม
แล้วไปเจอร้านที่มันเฮ็ดถึกปาก
ใช่ใช่
มันก็เลยแซ่บแม่นบ่
อืม
เพราะว่าหมึกผัดน้ำดำ
เหรอ
ต้มหวานจะเป็นแบบเตยทำให้ดู เป็นเหมือนแกงแต่น้ำดำอ่ะ จำได้ไหมบ้านเตยอ่ะ
เหรอ
อืม
ไม่รู้อ่ะ
น้องเตยทำเป็นหม้อเลยตอนนั้น
อันนั้นหมึกอะไร
หมึกหมึกไอ้ต้มหมึกต้มหรือเปล่าเนี่ย
แต่มันเป็นสีดำนะ
อืม คือดำกัน
อืม
แต่นี่ผัดดีกว่าป้าว่านะผัดนะ
เหรอ
น้ำมันน้อยอ่ะ
อืม บอกไม่ถูกเหมือนกัน
อืม
เราไม่รู้เนาะ <laughs> มีหน้าที่กิน
พี่น้องผู้ใดเคยกินครับบอกผมเลยนะครับ คอมเมนต์มาเนี่ย
<laughs> อืม หืมอิ่มเลยจ้ะพี่น้องจ้ะ
อืม แซ่บบ่แซ่บ
อันนี้เขาน่าจะทำขายที่ร้าน
แซ่บบ่แซ่บถามหลานโคตรยำไอ้ ยำโคตรแซ่บ
อืม
<laughs> แล้วก็เบิดจานพี่น้อง จะมันแซ่บ
กินข้าว เบียร์กินหมดก่อนหนูไง
กินข้าว
อร่อย แต่ว่าถ้าไปเที่ยวทะเลอีกก็จะไปไปกินอีก อยากรู้ว่ารสชาติมันจะเป็นยังไง
อืม
เนาะป๊าป๊าเนาะแต่ว่าเราเปลี่ยนร้านนะ
น้องเตยว่างไหมเนาะ
พี่เตยไม่รู้เหมือนกันว่าพี่เตยว่างไหม แต่ว่าเดี๋ยวจะไปตามรอยคนที่เขาเคยไปกินกันอะที่เขาบอกว่าเออร้านดังร้านไหนอร่อยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะไปกินกันเนาะ
อืม อืม
ต้องต้องต้องลองไปกิน เราจะได้รู้เนาะทุกคนเนาะ
นั่นดู
อืม
เปลี่ยนตับ
อืม เอาละค่ะพี่น้องคะมื้อนี้ก็ได้ เอ่อหมึกน้ำดำหมึกผัดปะหมึกผัดน้ำดำปะ
อืม บ่บ่ว่าต้มหวานหรือว่าผัดน้ำดำ
อะไร เออ นั่นแหละ ได้มาจากร้านโคตรแซ่บสาขายโสธรนะคะ ทุกคนค่ะ สั่งออนไลน์มาส่งถึงหน้าบ้านเลย สั่งหลายอย่างค่ะ เบียร์สั่งยำห้าไข่ น้ำดำ แล้วก็โอ้หลายอย่าง
ไก่ต้มน้ำปลา
เออแต่ไก่อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวไก่ต้มน้ำปลาคือ
บอกว่า
the best มาก อันเนี้ยคือชอบ
ชอบลูกยันลูกชอบพ่อแม่ยันลูก
อืมเอออันอันนั้นอร่อยเบียร์ก็สั่งมาหลายอย่างนะคะทุกคน
<laughs> แล้วก็ปูขนมปัง
อ่ะ อ่าเอาละค่ะทุกคนคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เบียร์กับหนุ่ยก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ถ้ารู้ว่ามันชื่ออะไรก็คอมเมนต์มาหน่อยนะคะ ทุกคน วันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ